อยู่ กันมาสองปีวันนี้เป็นวันดีๆที่อยากเชิญชวนพวกเราทุกคนมาร่วมฉลองก็เพราะเราอยู่มาแล้วตั้งสองปีกับความทรงจำดีๆในเกมตั้งแต่เรายิงคนไปจนซอมบี้ครบรอบสองปีแล้วนะกับ Call of Duty อยู่กับโคดี้เจ้าหมาน้อยที่คอยดูแลพวกเราทุกคนอย่างเต็มที่ชวนทั้งน้องพี่อยากชวนทุกคนมารวมตี้เราพูดที่ผ่านสงครามมากมายยาวมาจนถึงในตอนนี้เอาตัวรอดใน Battle Royale มันจะเพลย์แยกรอคุณมาเข้าจะใน rank นี่ก็ไต่กันสบายยิงกันกระจายไม่ต้องมัวมาเศร้าหากวันไหนคุณไม่อยากนอนซมหรือวันไหนอยากผ่อนคลายอารมณ์แถมมีของดีๆมาแจกให้ทุกคนไม่ต้องกังวลเพียงแค่เข้าเกมไม่ว่าจะเล่นในตัวเองจะเล่นกับเพื่อนก็ครื้นเครงเพราะกิจกรรมเราจัดเต็มด่านใหม่ของใหม่นี่เราก็จัดเต็มเล่นเลยทุกคนไม่ว่าใครผู้เล่นไม่เก่าก็สบายแจกกันบนเลยว่ากระจายก็เพราะว่า Call of Duty Mobile ครบรอบสองปี Call of Duty Mobile ครบรอบสองปี Call of Duty Mobile ครบรอบสองปีอยู่มาสองปีแจกแต่ของดี Call of Duty Mobile ครบรอบสองปี Call of Duty Mobile ครบรอบสองปี Call of Duty Mobile ครบรอบสองปีของใหม่ก็มีด่านใหม่ก็ดี ฮะท่านเข้ามาแล้วเหรอ โอเค เชิญเลย ไง ได้มาเจอทุกผู้ทุกคนในวันนี้ผมก็ดีใจ อยู่กันมา สอง ปีแล้วนะกับ Call of Duty Mobile บอกเลยผมนี่มือโปรเจอได้หมดไม่ว่าคนใด ผมนี่ยิงคม ผมนี่ยิงจนคนต้องแห่ชมให้กำลังใจ ตอนนี้ สอง ปีแต่เกมออก ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตลอด เลยมีข่าวดีอย่าเอามาบอก เอาหนึ่งตุลาเข้าเกมก่อน ของดีๆแล้วก็มีให้ด่านใหม่ๆแล้วก็มีให้ ชื่อว่า Blackout คงจะจำได้ เข้ามาให้เล่นแล้วใน mobile ไหนจะกิจกรรมที่ให้ไปเก็บลูกโป่งเก็บเค้กหรือโทเค็นกันจนนิ้วโก่งเอามาแลกของแลกปืนได้หมด
ท่านครับด่านใหม่นี่เป็นไง
เรายกเข้ามาแบบว่ายิ่งใหญ่แต่ Battle Royale จะต้องถูกใจ เหมือนยัดจากคอเมาลงไป และจัดให้ไปเลยจากโคดี้หนึ่งตุลารวมตี้แจกฟรี ฉลองครบรอบ สอง ปี เพจเราจะแจกของดังนี้ มีกิจกรรมลุ้นในแผนไปฟรีถามว่าเซ็ตของดีๆเพื่อฉลองครบสองปีซึ่งเดอะเกมเขาไม่มีเข้าไปโหลดกันเลยสิไม่ต้องรอไม่ต้องรีโหลดเลย Call of Duty
Call of Duty Mobile ครบรอบสองปี Call of Duty Mobile ครบรอบสองปี Call of Duty Mobile ครบรอบสองปี อยู่มาสองปีแจกแต่ของดี Call of Duty Mobile ครบรอบสองปี Call of Duty Mobile ครบรอบสองปี Call of Duty Mobile ครบรอบสองปี ของใหม่ก็มีด่านใหม่ก็ดี
อยู่กันมา สอง ปีแล้วนะ รอบนี้ก็ยังอัปเดต ยังแจกกันอย่างจัดเต็มเหมือนเดิม เก็บลูกโป่ง เก็บเค้ก เก็บโทเค็นมาแลกของเทพๆมากมาย เข้ามายิงกันมันๆได้ใน Call of Duty Mobile โหลดเลยทั้ง iOS และ Android